สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไม้มงคลที่มีชื่อว่าอะโกลนีมา วันนี้เราจะมาแนะนำอะโกลนีมาสายเขียวขาวแล้วก็เทานะคะ ว่ามีสายพันธุ์ชนิดไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูต้นที่เห็นนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นเสริมทรัพย์นะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะมีสีสามสีนะคะ คล้ายๆลายทหารนะคะ กระดูกกลางใบมีสีขาวนะคะ ต้นเขาก็จะมี ลำต้นสีขาวนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะสวยเข้มนะคะ ต้นต่อมาเป็นต้นที่ชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งก็จะมีลักษณะใบที่แหลมนะคะ มีเหมือนจุดขาวๆเหมือนเพชรล้อมรอบกระดูกกลางใบสีขาวนะคะ ต้นต่อมาคือต้นซุปเปอร์ไวท์นะคะ ต้นนี้ชื่อว่า ต้นซุปเปอร์ไวท์หรือสยามพารากอนนะคะ ใบของเขาจะมีสีขาว แล้วก็เป็นใบกลมนะคะ เรามาดูต้นต่อมา ต้นนี้ชื่อว่าต้นคทาทองนะคะ ลักษณะกระดูกของเขานะคะ กระดูกกลางใบจะมีสีขาว เส้นขอบใบจะมีสีเหลืองริ้วๆนะคะ ชื่อว่าต้นคทาทองนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อว่าเหลืองมงคล สำหรับคนที่ชอบสายเขียวต้องมีสะสมนะคะ ต้น เหลืองมงคลนะคะ กระดูกกลางใบเขาจะสีขาว มีลำต้นสีชมพูนะคะ ต้นต่อมาต้นสุขสมใจปองสีเขียวนะคะ กระดูกกลางใบของเขาจะออกสีแดงนะคะ ใบเขาจะมีสีเขียว ลำต้นมีสีขาวนะคะ ต้นต่อมาชื่อว่าต้นคู่บัลลังก์นะคะ ต้นนี้ก็จะมีกระดูกกลางใบสีแดงเหมือนกันนะคะ ลำต้นสีขาวแล้วก็ใบสีเขียว ต้นคู่บัลลังก์นะคะ ส่วนต้นนี้ชื่อว่า อัญมณีสีขาวนะคะ อัญมณีสีขาวใบเขาจะมี ความกลมนะคะ มี สีขาวจุดๆเหมือนเพชรล้อมรอบนะคะ นี่ มาดูต้นต่อมากันนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าต้น มรดกโลกนะคะ เป็นต้นไม้ที่ เป็นที่นิยม รองจากต้นอัญมณีสามสีนะคะ เนื่องจากต้นของเขา ปลูกยากนะคะ แล้วก็ ใบเขาจะมีความสวยกว่า อะโกลนีมาชนิดอื่นนะคะ นี่มรดกโลกนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ สวยมาก ส่วนต้นนี้ชื่อว่า โพลางเงินนะคะ ลักษณะของเขาจะคล้ายใบโพกระดูกกลางใบก็จะมีสีขาว ใบของเขาจะมีสีเขียวแล้วก็มีจุดๆล้อมรอบนะคะ ส่วนต้นนี้จะชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ เป็นสายพันธุ์แรกๆของอะโกลนีมา ส่วนต้นนี้ชื่อว่าต้นมหาเศรษฐี หรือต้นเขียวหมื่นปีนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นอะโกลนีมารุ่นแรกๆ ไม้เก่าแก่รุ่นแรกๆเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็จะชื่อว่าซันดอปนะคะ ใบของเขาก็จะมีสีขาวออกเหลืองๆนะคะ ส่วนต้นนี้ จะมีชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองสีเขียวหรือสยามออโรราสีเขียวนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะมีสีเขียวมีกระดูกสีแดงตรงกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นต้น เสริมทรัพย์นะคะ ต้นเสริมทรัพย์ก็จะมีกระดูกกลางใบสีขาวนะคะ แล้วก็มี ขอบสีเทาแล้วก็ ตรงกลางขอบสีเขียวด้านนอกนะคะ มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้จะชื่อว่าต้นรัศมีเงินนะคะ จะมีสีเทาตรงกลางมีสีเขียวอยู่รอบนอกนะคะ ต้นนี้จะชื่อว่าต้น รวยทรัพย์นะคะ สายเขียว ที่เห็นแล้วต้องชอบเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะชื่อว่าต้นโพมงคลนะคะ ลักษณะใบของเขาจะมีสีเขียวแล้วก็เส้นกระดูกกลางใบจะสีแดงนะคะ ต้นนี้จะชื่อว่าต้นเทพนิมิตนะคะ หรือกระทุ้งเกียรติศักดิ์ ลักษณะใบของเขาจะออกสีเขียวแล้วก็ขาวจุดๆนะคะ ใบจะออกแหลมๆนะคะ ต้นที่เห็นต่อมาก็คือต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ กระดูกกลางใบสีขาว เส้นขอบเขาจะเป็นริ้วๆขอบเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีสีเทาตรงกลางนะคะ ต้นต่อมาที่เราเห็นนะคะ ต้นนี้เป็นใบริ้วๆนะคะ ใบริ้วยาวๆ ชื่อว่าเศรษฐีรับทองนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นสีขาว มีเขียวขอบด้านนอกนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งหรือเกล็ดมรกตนะคะ ใบของเขาก็จะมีสีเขียวแล้วก็มีจุดขาวกระดูก กลางใบสีเขียวนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นทองนพคุณนะคะ ทองนพคุณก็จะมีกระดูกกลางใบสีขาว ลักษณะเส้นใบของเขาจะมีสีเทาๆ ขอบใบสีเขียวเข้มเหมือนระบายสีน้ำรอบๆนะคะนี่อันนี้จะสวยมากนะคะ ชื่อว่าต้นทองนพคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะโกลนีมาสายเขียวนะคะ สีเขียวที่เรามีสะสมนะคะ เยอะมากนะคะ สายเขียวที่ชอบก็ต้องไปหามาปลูกนะคะ ไม้มงคลเป็นไม้มงคลที่เสริมโชคลาภในเรื่องการให้โชคให้ลาภ การให้ความรัก ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะสำหรับใครที่ชอบต้นไม้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ